เอาเถอะนี่ มาจ้ามากินขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวนะคะช่องนิดาสาวชัยภูมินะคะ ผักเยอะเลยนี่ผักเยอะเลยขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนิดาสาวชัยภูมินะเด้อจ้ะ
เอาเหรอเอาเอาไม่ถ้างั้นสวัสดีไหม
โอเค สวัสดีค่ะช่องนิดาสาวชัยภูมิมากินขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวนะคะ มามาจ้ะมืดเนาะต้องเปิดไฟ
เออเปิดไฟหน่อย
มาจ้ะมาจ้ะ
เปิดไฟแล้วก็ปิดไฟหน่อย
นี่ ดอกงิ้วเต็มเลยนี่
โอ้น่ากินมากเลยอะ
ดอกงิ้วใช่ไหม
ดอกนิ้ว
นี่ค่ะ
คุณว่าน้ำได้บอก
ได้ น้ำใส่น้ำไปเยอะๆ
เนี่ย ขนมจีนมาจากไอ้พะเยา ระวังระวังมันหกนะเนี่ยระวังนี่นี่มันมันมันไม่ตรงมันไม่ตรง
ใส่ โอเค มาจะหิวอย่างแรง
ทำทำแบบใหม่ได้ไหม
เอา
ฮันเหลแห้งสิไปกันใหญ่เลย
มาจ้ะมาจ้ะ
เอาเอายกก่อนเดี๋ยวทำให้ยกก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ โอเคมากินน้ำกันจ้ะ มีเวลาน้อยนะคะต้องรีบๆเด้อ
แซ่บอยู่คนเดียวตากล้องก็อื่นน้ำลายงักๆ
แซ่บแซ่บจ้ะ
โอเคบอ แกบอกว่าถ้าไม่ไม่เผ็ดเอานี่ใส่ เอาพริกใส่ไหมล่ะเอาไหม
ไม่ชอบไม่ชอบนี่เท่าไหร่จ้ะ กำลังพอดี
เอาแตงใส่นี่เอาแตงเปรี้ยวใส่ อร่อย
มามาจ้ามากินน้ำกัน ผักกับผักหลายพี่น้อง ทีใส่เนาะเส้นมันเยอะ
เทใส่หมดใส่ไปหมดเลย
เส้นมันเยอะ ผัก ชอบกินผักเยอะๆนะคะขนมจีน นิดามาผัก เยอะ กินขนมจีนทีนึงเป็นครึ่งกิโลนะคะ <laughs> แซ่บหลายจ้ะ ผักสะระเน่จ้ะผักสะระเน่
ผักอะไรนะ
ผักสะระเน่จ้ะเดี๋ยวเอาผักชีมาก่อน
สะระแหน่ชู
อืม ผักชีเนี่ยผักชีลาว ขาดไม่ได้นะคะผักชีลาว ผักของเราบ่อดค่ะกินเข้าไป บ่อึดบ่ยากผักนี่ค่ะ กินเข้าไปผัก
อันนี้เวลาเราจะตั้งเราทำยังไงเนี่ย ล็อกตัวไหนอะ
รับได้ มาจ้ามากินขนมจีน
มันล็อกไม่ได้นะนิด
เออไม่ได้ก็จับไว้ก่อนจ้าตากล้องนะคะ ใจเย็นนะคะตากล้อง หิวก็อดเอานะคะตากล้อง
หิวอยู่คนเดียวนี่เขาก็อยากกิน
เสียงไม่เข้าเหรอ
<laughs> ไม่รู้ไอ้ทำยังไงไม่รู้เจ๊ขามันเนี่ยมัน เขาให้จับก็จับไปก่อน
แซ่บจ้ะแซ่บ หิวอย่างแรง ทำยังไง
อืมคำใหญ่ๆตาสุดๆ
แดดดี แต่เย็นมาก
สีสันน่ากินมากเลยดูสินะโอ้โห
ผักอะไร
กินเยอะแต่ไม่อ้วน
หมูเหรอ
มามาจ้า
หมูหมูเลือดไก่
อืม
ผักติดคอตายเลยเด้อ ยำให้มันแหลกแน่
แซ่บจะแซ่บ
เสียบอีหลี
อืม กินสร้างได้เป็นตัวจ้ะตอนนี้หิวแห้ง ตากล้องบ่หิวบ่จ้า
จ้า
อดทนเอาเด้อ
จ้า ข้าถือกล้องเลย
เบิ่งนะเส้น
เส้นโอเคโอเคเนาะเส้นก็ไม่ขาดเนาะ
อืม วันนี้กินขนมจีนน้ำเงี้ยว
พี่นิดาเนี่ยชอบกินขนมจีนเนาะเห็นกินเกือบทุกวัน
ชอบกินเส้นจ้ะ
เอากี่นาที ห้าแล้วเนี่ย
มาแล้วใช่ไหมคะ
เอาคำใหญ่ๆ ตบท้าย
อืม ส่งท้ายคำใหญ่
คำใหญ่ๆผักเยอะๆม้วนผักเข้าไป
ๆนี่ค่ะคำใหญ่
ตากองน้ำลายแตกแล้ว
ๆอดเอานะคะตากล้อง
คนหนึ่งกินคนหนึ่งกลืนเอาเข้าไป เลิศค่ะ กินงี้นะน่าอร่อย อืม
ผักค่ะ
จัดไป มีกองแตกคอยเชียร์อยู่กิโลด ก็ได้ เอาแปดไหมล่ะ
แซ่บคักจ้ะ
บอกให้เอาแตงนี่นะไปใส่แตงดองนี่นะ
บ่จ้ะ
มันเข้ากันเด้ แตงดองมันเข้ากันกับอัน ที่จริงก็จะให้ใส่อันผักกาด ใบอะไรนั่น
ใบผักกาดจ้ะ
นั่นนั่นอันอันในมือน่ะอร่อยไม่ไม่ไม่ ตัวนั้นน่ะใบใหญ่ๆอันติดเออนั่นแหละค่อยว่ามันอัน
ใบซีลิคุมค่ะ
เออมันแซ่บเข้ากันดีดียังวะ
หอมหอมใบซีลิคุม
หอมนะ เลิศ
ก็เหมือนใบนางรักบ้านเราแหละ
นั่นแหละแซ่บ
เอาไว้พี่น้องจ๋า อร่อยจนหยุดไม่ได้ โอเคนะคะเดี๋ยวตากล้องหิวข้าวค่ะ สวัสดีจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องนิดาสายบุญนะเด้อจ้าขอบคุณค่ะ